ตอนใบหูวิเศษ
วันที่ต้องไปโรงเรียน ในห้องสมุดของโรงเรียนอนุบาลต้นสน เด็กๆกำลังอ่านหนังสือ
ฮะ
<laughs> ฉันสร้างบ้านได้แล้ว
สวัสดีจ้า
อ๋อ
ทุกคนมานี่เร็วฉันมีของเวทมนต์ด้วย
ฮะ ฮะ เวทมนต์เหรอ
อืม
ไหนขอฉันดูหน่อย
อ๋อ
ว้าวสวยจังเลย
ว้าว สวยจังเลยนี่มันอะไรเหรอ
ฮะ
เห็นเขาบอกว่ามันคือหู มีคนเอามาให้ฉันบอกว่ามันมีเวทมนต์
เนี่ย
ก็แค่เปลือกหอยดูดีอันนึงอ่ะไม่เห็นมีเวทมนต์เลย
อ๋อ
ใส่มันที่หูนายแล้วนายจะได้ยินนายจะได้ยินเสียงเพราะๆฮะ
อ๋อ เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะไหนขอลองหน่อย
อะ
<laughs> ฮะ จะได้ยินเสียงบางอย่าง
อ๋อ
เสียงดังมากเลย
เฮ้ย โอ้ฉันอยากฟังด้วยอ่ะ
อ๋อ
ฉันยังฟังไม่เสร็จเลย
ขอฟังหน่อย
ขอฉันฟังด้วยขอฟัง
นะ อย่าเพิ่งมาแย่งสิ
นี่
ด้วย
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นๆทุกคนนี่ส่งมันมานี่
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ได้
ขอบใจทิกกี้
ฮะ
เอาละตอนนี้ทีละคนนะ
<laughs> เร็วๆเข้าฉันอยากฟังอีกเร็วเข้าเร็วเข้า
อ๋อ
ฮะ ฮะ ว้าวฉันได้ยินด้วยอ่ะ
นี่บรายเร็วเข้าสิ
เฮ้ยอานี่บาบู
ว้าว เจ้าชายทิกกี้พูดถูกฉันได้ยินด้วย
อ๋ อบาบูเร็วสิถึงตาฉันแล้วนะ
เอาเหรอ เอาไป
ฮะฮะ ว้าวฉันจะได้ยินเสียงแล้ว ทุกคนฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ อันนี้ หรือเนี่ยมันคือเวทมนต์เวทมนต์ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
อ๋อ เออ
<laughs> นายพยายามจะพูดอะไรอ่ะ
คือว่าฉันอยากรู้ว่ามันมีเสียงได้ยังไง
อันนี้ รักษามารยาทหน่อยตาฉันแล้วนะ
ไม่ใช่ยังเป็นตาของฉันอยู่นะ
ไอ้ส่งมาให้ฉันนะเร็วเข้า
เอ้ยอะไรล่ะยังไม่ถึงเลย เอานี่บรายคิดว่ามันเป็นเสียงอะไรเหรอ
สำหรับฉันนะมันเหมือนเสียงคนมากระซิบ
อ๋อ
ฉันรู้สึกเหมือนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็เสียงนกกระพือปีกอยู่ใกล้ๆ
ฮะ
ไม่ใช่เลยมันคือเสียงฝนตก
อ๋อ
ใช่มันคือเสียงฝนตก
อ๋อแต่สิ่งที่ฉันได้ยินมันคือเสียงกินมูมามอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
ไม่เป็นแบบนั้นหรอกมันเป็นเสียงกระซิบแน่ๆ
มันคือเสียงกินมูมาม
มันคือเสียงฝน
ใช่ฝน
แต่ฉันได้ยินเสียงคนกระซิบ
นี่
ไม่มันคือ
นะ
เอาละ
เสียง
เสียงกิน
ได้แล้ว
ฝนต่างหาก
มูมามอ่ะ
อันที่จริงมันคือ มันคือเสียงทะเล
ฮะทะเลคืออะไร
อ๋อ
เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน นี่ไงทะเลจะเต็มไปด้วยน้ำเค็มมันใหญ่แล้วก็มีสีฟ้าที่นั่นจะมีสัตว์มากมายหลายพันและพวกเขาก็ว่ายรอบๆทะเลด้วยล่ะ ว่ายไปรอบๆเพราะฉันบอกว่าสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นั่นวาฬสีน้ำเงินพวกเขายิงน้ำขึ้นสู่ฟ้าด้วยล่ะ
โอ้สุดยอดไปเลย
แต่พูดถึงวาฬเหรอโอ้เจ้าชายติกกี้รู้ไหมพวกเขาตัวใหญ่แค่ไหนบอกหน่อย
โถ่เอ้ยแน่นอนฉันรู้สิพวกเขาน่ะตัวใหญ่กว่าโค้ชแม็กซ์ซะอีกนะ
ไวโอเลตช่วยเล่าเกี่ยวกับมันให้ฟังหน่อยสิฉันไม่เคยเห็นมันเลย
คือฉัน
เดี๋ยวนะมันมีรูปภาพอยู่ตรงนั้นน่ะฉันจะไปดูสักหน่อย มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง เฮ้ย ใครเอาไปอ่ะ เฮ้ย <laughs> ฉันเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะ
อ๋อ โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย
นี่คือคุณวานเขาตัวใหญ่ใช่ไหม
โอ้ดูสิใบหูมันอยู่ตรงนี้
โอ้ยเหมือนใบหูของไวโอเลตเลยอ่ะ
ฮะ
ใช่แน่อยู่แล้วคุณวานน่ะต้องชอบใบหูนี่มากๆ
ฮะ
เขาต้องฟังเสียงนี้ทุกวันและจากนั้นก็พ่นน้ำเพราะเขามีความสุขมาก
ว้าวจริงเหรอเจ้าชายติกกี้
ก็จริงอะสิ คุณวานพ่นน้ำดันเรือของคุณโอแฮขึ้นไปบนท้องฟ้า
ว้าว
มันเหมือนกับฝนตกใต้ท้องเรือน่ะ
รู้ไหมว่าเป็นไงต่อ
บอกมาสิบอกมาสิ
<laughs> ดูสิตรงนี้จะมีเรือเหาะของพวกเขาอยู่ มันลอยวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วมันก็เข้าใกล้ก้อนเมฆจากนั้นก็ลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆแล้วก็เรือก็หมุนรอบๆดวงดาว คุณโอแฮเขาเจอกับพระอาทิตย์และจากนั้นก็เจอพระจันทร์ด้วย
โอ้ โหดีดีดีสนุกสนุกสนุก
วิเศษเลยไรขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย จากนั้นเรือก็ลอยในทะเลคุณวานกระโดดขึ้นสูงมากๆและเขาก็มอบใบหูให้คุณโอแฮเป็นของขวัญด้วยเขาส่ายหางแล้วก็บอกลา
เธอเล่าได้เก่งมากเลย ฟังจากที่เธอเล่านะฉันเห็นทะเลและคุณวานเลยล่ะ
โอ้ว้าว
ฉันแน่ใจนะว่าสิ่งที่ฉันได้ยินน่ะคือดวงดาวกระซิบ จากที่ฟังอาจจะมีพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ร่วมกันด้วย
ไม่ใช่สักหน่อย มันจะต้องเป็นเสียงวาฬพ่นน้ำมันเป็นระลอกคลื่นน่ะ
เจ้าชายติกกี้พูดถูกมันคือระลอกคลื่น
ไม่นะมันเหมือนเสียงคุณวานกินอาหารของเขาอ่ะ อ้ำ
มันคือเสียงกระซิบ
ไม่ใช่ระลอกคลื่นต่างหาก
เสียงกระซิบ
เสียงกินมูมาม
ไม่ระลอกคลื่น
ไม่ใช่เสียงกิน
เสียงกระซิบ
โอ้ย
เสียงระลอกคลื่น
เสียงกระซิบต่างหาก
เสียงกินของเขา
เสียงระลอกคลื่น
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าชายจิกกี้พูดถูกนายไม่รู้อะไร
เสียงกระซิบ เสียงกระซิบ
เสียงระลอกคลื่น
เสียงกินของเขาต่างหาก
เสียงกระซิบ
ระลอกคลื่น
เสียงกระซิบ
เสียงกินต่างหาก
ระลอก
โอ้
เล่า
คลื่น
เสียงกระซิบ
พอได้แล้ว
ฮะ
ผิดหมดทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าเสียงสะท้อนต่างหาก
เสียงสะท้อนเหรอคืออะไร
อ๋อเสียงสะท้อนเหรอคืออะไรอ่ะ
คือว่ามัน คือ
คืออะไร
ฮะนี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
ฮะ ฉันอ่านมาในหนังสือเสียงเคลื่อนที่เหมือนกับลูกบอลลูกนี้ พอนายโยนมันขึ้นไปชนผนัง
อ๋อ
มันจะกระเด้งกลับมาที่นายจะทำให้ดู เฮ้ย ฮะ นี่เห็นหรือยัง
ไม่เห็นเข้าใจเลย
อ๋อ
ฉันก็ด้วยอ่ะ
ฮะอ้าว เดี๋ยว
งง
มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้
ฮะ
เห็นไหม พอเสียงไปถึงใบหูมันจะสะท้อนกลับมาหานายแล้วสิ่งที่นายได้ยินคือเสียงที่สะท้อนใบหูนั่นเรียกว่าเสียงสะท้อนไง
เสียงสะท้อนงั้นเหรอ
ขอคิดก่อนนะ อ่ะเข้าใจแล้ว ไบรท์นายปิดหูข้างนึงนะจากนั้นก็ใส่ใบหูอีกข้างนึงฉันจะพูดอยู่ข้างนอกแล้วนายก็ฟังจากใบหูนะเข้าใจไหม ไบรท์
ฮะได้ยินฉันได้ยินจริงด้วยอ่ะ
ฮะ
ฮะไหนขอฉันฟังบ้าง
ติ๊กกี้
ฮะจะได้ยินเสียงวิกจริงๆด้วย
ฮะ ตาฉันบ้าง ฮะ
แบโบ
โอ้ใช่ถูกต้อง บาบู
บาบู
เอาชื่อฉัน ขอฉันลองมั่งเอามาสิ
ไวโอเลต
ฮะ ฟังสิทุกคนนี่คือเสียงอะไรอ่ะมันคือเสียงแหลมแหลม
อ๋อ
เอ๋
ฮะ ดูนั่นสิ
<laughs> พวกนายได้ยินไหม
ใช่ได้ยิน
เราได้ยินเหมือนที่วิกพูดเลย
มาเร็วทุกคนมาข้างนอกกัน
อ๋อ
เอาแล้วนะทุกคนทั้งโลกสามารถส่งเสียงสะท้อนของเราได้นะอย่างเช่นเสียงลมพัดแบบนี้ไง แล้วก็เสียงนกแล้วก็สะท้อนกลับได้ แม้แต่เสียงจักจั่นทุกเสียงผสมรวมทำให้เกิดเสียงเหมือนทะเลแต่จริงๆแล้วมันคือเสียงสะท้อนยังไงล่ะนี่ไงเข้าใจไหม งั้นฉันว่า เรามาฟังอีกรอบก็ได้มะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ฉันได้ยินแล้วเหมือนเป็นเวทมนต์เลยอะ
<laughs>
ไวโอเลตขอฉันฟังได้มา อ๋อ ทีนี้ฉันเข้าใจแล้วนี่วิกมันเจ๋งมากเลย
ฉันอยากลองมากอ่ะ ลองมั่งสิ ฮะ เออ ฉันได้ยินเสียงท้องของฉันร้องด้วย
ฮะ ไวโอเลตฉันขอฟังอีกได้ไหม
ใช่ฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วย ได้เลย
หวัดดีทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังหอยใบหูมาก่อน เพื่อนๆก็ควรลองฟังดู และอย่าลืมนะครับ มันคือเสียงสะท้อน เพื่อนๆเล่าเรื่องนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย